ผ้าไหมสุรินทร์สายใยแห่งอารยธรรมขอม ผ้าทอของสุรินทร์มีประวัติความเป็นมายาวนาน และยังคงรักษารูปแบบลวดลายสีสันที่แปลกตาความประณีต และกลวิธีการทอแบบโบราณไว้ได้ จนถึงปัจจุบัน ชาวสุรินทร์ยังคงผลิตผ้าไหมที่มีเทคนิคการผลิตเฉพาะตัว ซึ่งบรรพบุรุษได้สืบทอดหลักการและกรรมวิธีการผลิต เช่น การเลี้ยงไหม การมัดหมี่ การย้อมสี การทอ เป็นต้นกลุ่มชนแต่ละกลุ่มภาษาในจังหวัดสุรินทร์มีลักษณะการทอผ้าแตกต่างกัน ทั้งในด้านกลวิธีการทอ ลวดลาย การให้สี การย้อมสี และวัตถุดิบที่ใช้ ลักษณะผ้าทอของชาวสุรินทร์เชื้อสายเขมรมีเอกลักษณ์ จนสามารถแยกจากผ้าไหมทั่วไปได้อย่างชัดเจน และแตกต่างจากผ้าทอของชาวอีสานได้อย่างเด่นชัด ที่บ้านท่าสว่าง ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองสุรินทร์ไปทางทิศเหนือประมาณ แปด กิโลเมตร ตามถนนสายสุรินทร์เมืองลีง มีการทอผ้ายกทองโบราณ สร้างความมหัศจรรย์แก่ผู้พบเห็น จนแทบไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นผ้าที่ทอจากฝีมือมนุษย์ธรรมดาอย่างเราๆ ความสวยงามของผ้ายกทองโบราณเกิดจากการประดิษฐ์คิดค้นของอาจารย์วีรธรรม ตระกูลเงินไทย ลูกหลานชาวบ้านท่าสว่างนั่นเองอาจารย์วีรธรรม ตระกูลเงินไทย ผู้คิดค้นลายผ้ายกทองโบราณ สำเร็จการศึกษาด้านศิลปะประจำชาติจากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตเพาะช่างกรุงเทพ ปัจจุบันเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่ศูนย์ศิลปาชีพสวนจิตรลดาซึ่งท่านได้แนวความคิดในการออกแบบลายผ้าจากการใช้ลายผ้าโบราณ มาผสมผสานกับลายจำหลักที่ปรากฏอยู่ตามปราสาทขอมในท้องถิ่นสุรินทร์ ผนวกกับภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิมของคนสุรินทร์ ทำให้ออกแบบเป็นลายผ้าไหมใหม่ หรือที่เรียกว่าผ้าลายยกทองโบราณ ผ้าแต่ละผืนทอจากเส้นไหมที่ย้อมจากสีธรรมชาติ ยกเป็นลวดลายต่างๆ ตามจินตนาการด้วยดิ้นทองของอินเดีย ซึ่งไม่มีจำหน่ายในท้องตลาด ผ้าไหมของกลุ่มทอผ้ายกทองจันโสมา หมู่บ้านท่าสว่าง จังหวัดสุรินทร์ ได้รับการยกย่องถึงความสวยงามอย่างน่ามหัศจรรย์ ด้วยการออกแบบลวดลายที่สลับซับซ้อน ผสมผสานระหว่างการทอแบบราชสำนัก กับเทคนิคแบบพื้นบ้าน จนกลายเป็นผ้าทอที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก และได้มีโอกาสรับสนองใต้เบื้องพระยุคลบาท สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทอผ้าฉลองพระองค์ถวาย ซึ่งมีตะกอลายถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ตะกอ และผ้าลายคลุมพระอังสาผ้าไหมยกทองงามวิจิตร หนึ่งในของที่ระลึกถวายสมเด็จพระราชินี และพระราชวงศ์ฝ่ายหญิง ที่เสด็จร่วมงานพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อาจารย์วีรธรรมเล่าว่าหมู่บ้านท่าสว่างมีการทอผ้าไหมมาตั้งแต่โบราณ โดยจะทำกันทุกหลังคาเรือน ใช้ช่วงว่างจากการทำนา รวมถึงยังปลูกหม่อนเลี้ยงไหมกันเอง และย้อมด้วยสีธรรมชาติ ใช้ภูมิปัญญาโบราณที่สืบทอดกันมา ซึ่งได้จัดตั้งเป็นกลุ่มอาชีพทอผ้ายกทองจันโสมา เมื่อประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีมาแล้ว ความโดดเด่นของผ้าไหมจันโสมา เกิดจากการเลือกเส้นไหมที่เล็ก ซึ่งนั้นก็คือเส้นไหมน้อยหรือไหมหนึ่งไหมที่ผู้สาวไหมต้องมีความชำนาญและทักษะจึงจะได้เส้นไหมที่มีคุณภาพดีและบางเบานำมาผ่านกรรมวิธีฟอกต้มแล้วย้อมสีธรรมชาติด้วยแม่สีหลักสามสีประกอบด้วยสีแดงจากครั่ง สีเหลืองจากแก่นแกแล และสีครามจากเมล็ดคราม สอดแทรกการยกดอกด้วยไหมทองที่ทำจากเงินแท้ๆมารีดเป็นเส้นเล็กๆปั่นควบกับเส้นด้ายในส่วนของการทอจะใช้กี่แบบพื้นเมืองโบราณแต่จากการออกแบบเป็นลวดลายที่ซับซ้อนแบบราชสำนักโบราณผสานด้วยแรงบันดาลใจจากจินตนาการของอาจารย์วีรธรรมทำให้ต้องใช้ตะกอที่กำหนดลวดลายจำนวนมากตั้งแต่ร้อยกว่าตะกอถึงพันกว่าตะกอจนการวางกี่บนพื้นดินธรรมดามีความสูงไม่พอต้องขุดหลุมบริเวณนั้นลงไปลึกประมาณ สองถึงสาม เมตรเพื่อรองรับความยาวของตะกอที่ห้อยลงมาจากกี่ให้เป็นระเบียบและให้คนที่อยู่ในหลุมคอยสอดตะกอไม้เพื่อกำหนดลายผ้า เทคนิคการทอแบบนี้เป็นการปรับปรุงมาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งคนที่นี่จะใช้การทอผ้าจกด้วยการวางตะกอแนวตั้งแต่นั้นทำด้วยลายง่ายๆเชือกตะกอไม่มีความยาวขนาดนั้นแต่ด้วยความที่ลายซับซ้อนมากทำให้ต้องประยุกต์ด้วยการขุดหลุมลงไปรองรับความยาวของตะกอและเนื่องจากไม้ตะกอมีจำนวนมากจึงต้องใช้คนทอ สี่ถึงห้า คนต่อผืนโดยแบ่งงานกันคือจะมีคนช่วยยกตะกอ สองถึงสาม คนคนสอดไม้หนึ่งคนและคนทออีกหนึ่งคนซึ่งทุกขั้นตอนต้องเป็นไปตามลำดับตะกอที่เก็บลายไว้ผิดไม่ได้แม้แต่เส้นเดียวถ้าพลาดคือเสียทั้งผืนด้วยความซับซ้อนด้านเทคนิคและการทอเหล่านี้ต่อวันจะทอได้แค่ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตรเท่านั้นฉะนั้นผ้าที่มีความยาว สอง เมตรจึงต้องใช้เวลาในการทอประมาณ สอง เดือนราคาขายจึงสูงโดยผ้าผืนที่ทอด้วยความละเอียด เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ตะกอราคาขายอยู่ที่เมตรละ สามหมื่น กว่าบาทและผ้าผืนที่ทอด้วยจำนวนความละเอียดพันกว่าตะกอราคาอยู่ที่เมตรละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทซึ่งนับว่าราคาสูงมากหากแต่เราย้อนกลับไปดูถึงกรรมวิธีการผลิตที่สลับซับซ้อนของการสร้างสรรค์ชิ้นงานอันทรงคุณค่าเหล่านี้แล้วก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆ